เวลา 8 นาฬิกาพลเอกหม่อมเจ้าเฉลิมศึกยุคลพร้อมด้วยสมาชิกราชสกุลและราชินิกุลในพระบรมราชจักรีวงศ์ไปถวายราชสดุดีและเครื่องราชสักการะพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชณ ปฐมบรมราชานุสรณ์สะพานพระพุทธยอดฟ้าเนื่องในวันที่ระลึกจักรีบรมราชวงศ์ประจำปีพุทธศักราช 2566 และในเวลา 16:45 น.คณะองคมนตรีไปวางพานพุ่มถวายราชสักการะพระบรมราชานุสรณ์พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชเพื่อแสดงความจงรักภักดีและน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชพระมหากษัตริย์พระองค์แรกแห่งจักรีบรมราชวงศ์ทรงปราบดาภิเษกขึ้นเป็นปฐมกษัตริย์แห่งกรุงรัตนโกสินทร์เมื่อวันที่ 6 เมษายน 2325 ทรงรวบรวมราชอาณาจักรให้เป็นปึกแผ่นอย่างมั่นคงทรงก่อตั้งกรุงเทพมหานครให้เป็นเมืองหลวงของประเทศทรงพระปรีชาสามารถในหลายๆด้านอาทิกฎหมายวรรณศิลป์ทรงเป็นพุทธมามกะที่ทรงเลื่อมใสศรัทธาในพระบวรพระพุทธศาสนาจนได้รับการขนานนามว่าเป็นรัชสมัยของการสร้างสรรค์ฟื้นฟูแห่งรัฐและวัฒนธรรมไทย